ใช่เหรอวะคีย์ G ป่ะ
แล้ววันหนึ่งก็คิด
สวัสดีครับ ชื่อไบร์ทครับ ก็เป็นมือกีตาร์แล้วก็เป็นโปรดิวเซอร์ ก็เพลงที่จะเปิดในครั้งนี้ก็คือเพลง
ฉันรู้สึกว่าเธอยังอยู่
แค่บรรยากาศ ก็เพลงนี้เป็นเพลงที่มันอยู่ในประสบการณ์ดีๆของผมนะ คือบางคนก็เถียงกันว่าเนี่ยเพลงแค่บรรยากาศเนี่ยเป็นเพลงเล่าความเศร้าอ่ะ แต่ดนตรีมันก็แบบพาให้เรารู้สึกดีกับเพลงเนี่ย มันก็จะงงๆว่าแบบสรุปเฮ้ยเพลงนี้มันรู้สึกดีหรือมันรู้สึกเศร้ากันแน่ จะเล่าให้ฟังแบบให้เห็นภาพเลยแล้วกัน ว่าเพลงนี้มันรู้สึกยังไงในความรู้สึกผมนะ สมัยเรียนอ่ะ ผมกับตูนแล้วก็แก๊งเพื่อนๆเนี่ยก็จะมีช่วงเวลาที่ได้นั่งรถไปด้วยกัน ช่วงเวลาที่เราอยู่บนรถกันเนี่ยเป็นช่วงเวลากลางคืน ก็จะมีคนพูดขึ้นมาบนรถ เฮ้ยมึงดูดบุหรี่ปะ แล้วทีนี้เราก็จะเปิดกระจกลงสุดเลย ให้ลมมันตีเข้ามาในรถอะแล้วเราก็ดูดบุหรี่แล้วก็เปิดเพลงดังๆ คนในรถก็จะร้องเพลงกันลั่น บางคนก็โวยวาย บางคนก็ตะโกน เหมือนทุกคนอะจะมีเรื่องราวที่ทุกข์ของตัวเองอยู่ในใจอะแล้วก็มาอยู่รวมกันเป็นแก๊งเพื่อน กลายเป็นว่าเฮ้ย มันก็ไม่ได้ทุกข์ขนาดนั้นอะเราอยู่กับเพื่อนแล้วเราได้แบบ เราได้ปลดปล่อยเอ่ออารมณ์อะไรบางอย่างที่มันอยู่ข้างในของเราอะผ่านการวิ่งรถบนทางด่วน ซึ่งผมก็เลยเอาความทรงจำที่เคยเกิดขึ้นกับประสบการณ์ตัวเองเนี่ยเอามาสื่อสารเป็นดนตรีของเพลงแค่บรรยากาศนะครับ เพลงนี้ก็จะหน้าตาแบบนี้ เราตีความหมายของเพลงตะกี้ที่ผมเล่าให้ฟังนะ คือเพลงที่นั่งฟังตอนขับรถบนทางด่วน feel ในตอนแรกที่ได้ฟังอ่ะก็คือการนั่งรถเปิดประทุน แล้วก็ขับรถตอนกลางคืน แล้วก็ดูบุหรี่แบบที่เราเคยได้เจอเฮ้ยอย่างกับหนังเรื่อง Perks Being Wallflower อ่ะใครเคยไม่เคยดูนะครับ ก็ลองไปหาดูดีมาก เริ่มแรกเลยอ่ะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ฟังเลยว่าตอน intro ตอนต้นเนี่ย มันเป็นไง
ฉันรู้สึกว่าเธอยังอยู่
โอเค ได้ยินไหมครับ เสียงตอนแรกคือเสียงคนเดิน เหมือนกับว่าเราพยายามบิวสร้างบรรยากาศให้เข้าเพลง ทำไมต้องเป็นเสียงคนเดิน ก็มันเป็นเหมือนกับว่าแบบ เออเรายังได้ยินเสียงแบบรอยเท้าที่เขาเดินตามเราอยู่เลย หรืออะไรประมาณเนี้ย แต่หลักๆก็คือมันเป็นแบบว่าเหมือนกับว่า track ที่ใช้บิวเข้า intro แล้วกัน เนื้อร้องคำแรกปุ๊บ ฉัน มันจะมีความรู้สึกว่ามัน Impact นะ
ฉันรู้สึกว่าเธอยังอยู่
ตอน verse แรกเนี่ย ก็จะเป็นเสียงร้องตูนกับกีตาร์โปร่ง นี่ เออแท็กกีตาร์โปร่ง อ่า แล้วก็เป็นเสียงกลองที่ย่ำกระเดื่องมา เอ่อ คนที่อัดกลองเพลงนี้ก็คือพี่ปาร์คนะครับ สมาชิกวง เวลาเล่นสดเนี่ยพี่ปาร์คหวดยับนะครับ ก็ย่ำคลิกมา แล้วกับกีตาร์โปร่ง แล้วก็เสียงร้อง
ฉันรู้สึกว่าเธอยังอยู่ เธอเคลื่อนไหวอยู่ในนภา หรือเป็นเพียงฝัน
ดนตรีเข้ามาตรงนี้มีอะไรบ้าง ก็มีเบสเข้ามา คนที่อัดเบสเพลงนี้คือพีเตอร์แห่ง West of East นะครับ ก็พีเตอร์เป็นคนที่เล่นเก่งมาก เป็นคนที่เล่นได้ทั้งเบสแล้วก็กีตาร์ในเวลาเดียวกัน ต่อไปก็
ฝัน แต่ฉันยังลืมตา บอกที่เธอนะ ว่าเธอ อยู่ที่หนใด
อ่ะ เสียงอะไรวึงวัง คือไอ้นี่นะครับ Ambient Fringe ภาพในหัวผมอะคือตอนนี้มันเป็นเหมือนกับไฟมันผ่านหน้ารถอะเวลาที่เราขับรถเร็วๆบนทางด่วน มันก็จะมีไฟใช่ไหมที่วิ่งผ่านหน้ารถ มันก็เลยกลายเป็นเสียงไอ้ Ambient Fringe เนี่ย ลองฟังอีกที
หรือเป็นเพียงฝัน แต่ฉันยังลืมตา
นี่ตรงนี้ลองฟัง
ใจ อยู่ในสายน้ำ อยู่ในสายฝน
โอเคมาเข้าท่อน pre-hook ครับ ก็จะมีเสียงคอรัสเข้ามา
อยู่ในสายน้ำ
ก็จะมีเสียงกีตาร์เหล่านี้เข้ามาลองฟังดูครับ เป็นดีดซ้ำๆกันอย่างเงี้ย เป็นการสร้างบรรยากาศ เสียง ambient ครับ ขาดไม่ได้ของวง T_047 ท่อน pre-hook เป็นไง กดอยู่แค่ตัวเดียวเลย คือส่วนใหญ่อะผมจะชอบใส่ ambient ในเพลงเนาะ เพราะว่ามันเป็นตัวช่วยในการแบบสร้างบรรยากาศเหมือนเสียงแบบว่าเสียงบรรยากาศของพื้นพื้นที่ตรงนั้นนะครับ ผมก็เลือกใส่ ambient แบบเสียงลมเข้ามาอีกแล้ว ก็คือบรรยากาศของเพลงนี้มันอยู่บนรถใช่ไหมล่ะ แล้วเราก็เปิดกระจก ก็จะต้องมีเสียงลมตีเข้ามาในรถ ลองไปฟัง pre-hook กันต่อ
อยู่ในสายฝน อยู่ในเส้นผม ที่ลอยมากับสายลมหรือเปล่า หรือเป็นเพียงอดีต ที่มาเพราะความบังเอิญ มองสองข้างทางที่เราเดิน ยังทำให้คิดถึง เธอ ทุกสิ่งยังเหมือน
โอเค พอมาเข้าท่อนฮุกแรกปุ๊บ ผมก็จะใส่ choir เข้าไป ก็ลองลองฟังในเพลงดูก็ได้ เอาฟังเดี่ยวๆมันก็จะแปลกๆเนาะ เพราะว่าผมไม่ได้จูน คือผมอยากจะบอกว่าบางทีอะ ทุกๆอย่าง ในเพลงมันไม่จะมีมีความจำเป็นต้องเป๊ะมากก็ได้อย่างเช่น อัด อะไรก็ตามอะแล้วมันมีความสกปรกมามันรู้สึกแบบว่ามันไม่เป๊ะคือบางทีเราก็ไม่จำเป็นต้องไปสนใจมันเราปล่อยมันไปก็ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราวางบนเพลงนั้นแล้วอะมันเข้ากับเพลงไหม มัน มันแบบสร้างอะไรบางอย่างให้เพลงได้ไหมคือผมเห็นหลายๆคนเวลาที่เขาจะขึ้นเพลงขึ้นมาเนี่ยเขาพยายามอัดให้มันดีที่สุดเราก็จะเสียพลังงานกับตอนตรงนั้นนะบางทีตอนที่เรา arrange เราไม่ได้ทำการแบบ recording ในห้องอัดอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ต้องไปเสียเวลากับตรงนั้นให้เราเสียเวลากับ การดีไซน์เพลงดีกว่า วางในสิ่งที่คิดว่ามันเข้ากับเพลงไปก่อนเลยแล้วเดี๋ยวหน้าที่ของการจูนเสียงร้องหรืออะไรนิดๆหน่อยๆถ้าเราอยากจะจูน ให้มันเป๊ะทุกๆชิ้นหรือคัดเสียงรบกวนออกให้หมดเราก็จะทำก็ได้แต่ผมมาเลือกที่จะบางครั้งเลือกที่จะไม่ทำ เพราะว่าเสียงเหล่านี้มันเป็น character อย่างหนึ่งเหมือนกัน สำหรับผมนะ
ว่าเธอยังอยู่ ในทุกฤดู เหมือนเธอไม่จากไป
จะสังเกตเห็นว่า ambient มีความเปลี่ยนแปลงพอเข้าท่อนฮุกจากท่อน pre-hook ปุ๊บ ambient เป็นไง เหมือนมีความกระจายขึ้น กว้างขึ้นวายขึ้นนะครับก็ต่อไปเข้าท่อนโซโล่ เสียงโซโล่อันนี้นะครับ ก็ผมดีไซน์มาจากเสียงของแบบนาฬิกาดังตอนเที่ยงคืนพอดี อืม ช่วงเวลาที่เรากำลังขับรถเนี่ย มันเป็นช่วงเวลาห้าทุ่มเที่ยงคืนใช่ปะล่ะ แล้วเนี่ยมันก็เป็นสัญญาณบอกว่าเที่ยงคืน หนึ่ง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 ลองฟัง ก็เนี่ยครับ เราก็จะมีเสียงไวโอลินที่ track ไวโอลินเนี่ย ที่วิ่งแบบนี้ลองฟัง ผมว่ามันดูสนุกดีนะ มันได้ feel แบบว่าเวลาเที่ยงคืนเนี่ยเป็นเวลาที่เรากำลังสนุกบนรถคันนั้นนะเห็นภาพปะภาพในหัวผมอะมันเป็นแบบนั้นเลย เรากำลังสนุกดูดบุหรี่ร้องเพลง แล้วก็เป็นเวลาเที่ยงคืนพอดี เสียงตบมือ สนุก รู้สึกเหมือนกำลังเต้นกันอยู่ในรถอะเออ ต่อไปนะครับก็เข้าสู่ verse สอง เป็นท่อนร้องของพี่โอ๊ค Anatomy Rabbit เสียงเขาอะมันก็ต้องการความแบบหล่อๆนะ ส่วนใหญ่เพลงของเขาอะเสียงร้องเขาจะแบบ reverb เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเป็นเอกลักษณ์ของเขานะ ลองฟังท่อนร้องเขา
แสงจันทร์ส่อง ภาพเธอยังอยู่ ดวงดาวที่ดู ฉันเห็นเธออยู่บนนั้น
อ่า ก็จะเป็นท่อนที่เหมือนกับว่ามันเห็นพระจันทร์แล้ว เป็นช่วงเวลากลางคืนที่พระจันทร์ขึ้นเต็มดวงสวยๆนะครับ เสียงป่าเข้ามาด้วย เพราะว่าตอนนั้นคืออยากให้รู้สึกว่าแบบว่าเออมันเป็นกระต่ายป่าที่แบบว่าวิ่งอยู่ในป่า แล้วก็มีพระจันทร์ส่อง ลองฟังเสียงป่า ก็เสียงป่าธรรมดาเนาะ แล้วก็ไอ้ ambient fring นี่กลับมาอีกทีตอนช่วง verse นะครับ อ๋อ คือมันเหมือนกับว่าเราขับรถ แล้วก็เห็นกระต่ายวิ่งบนทางด่วนที่มีป่า อ่ะ มีเสียงดีดนิ้วเข้ามา เสียงแคปแคปเข้ามา เสียงดีดนิ้วเป็นไง ลองฟัง มันก็จะเหมือนกับว่าช่วยเพิ่มความสนุกให้กับเพลงนะ สำหรับผมช่วยเพิ่ม groove ความท่าเต้นอะไรอย่างเงี้ย อ่า
เพียงฝัน แต่ฉันยังไม่นอน ภาพเก่ายังสะท้อน มีเธอ อยู่ในทุกคืน อยู่ในสายน้ำ อยู่ในสายฝน
โอเค แล้วก็มาเข้าท่อน Pre-hook นะครับ ก็จะกลับมาเหมือน Pre-hook แรกนะครับ ก็คือมีเสียงกีตาร์มิวพิษตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด แบบนี้ ท่อนต่อไปมันก็จะเข้าเป็นท่อนเหมือนกับว่า Pre Solo โอเค
ทำให้เธอไม่ไปไหน ยังวนเวียน
นี่ก็คือจะมีเสียงเหล่านี้เข้ามา เป็นเสียงเบล ลองฟัง ผมคิดว่ามันดูเข้ากับเพลงสมัยนี้ดีนะ ก็เคยได้ยินแบบว่าเสียงอารมณ์ประมาณนี้ในเพลงของ Anatomy Rabbit ก็เลยเป็นเสียงนี้ออกมา เป็นเสียงซินเนี่ยสองชิ้น กับอันเนี้ย เออผสมกันประมาณนี้ มีการเปลี่ยนลิกนิดหน่อย ลองฟัง อะไรประมาณนี้ ไปต่อ
ทำให้เธอไม่ไปไหน ยังวนเวียนในใจฉัน ยังมีเธออยู่ในนั้น ทุกเวลา
พี่หมอเข้ามาอย่างหล่อ โซโล่ไวโอลินนะครับ บางคนก็บอกว่ามันเป็นเสียงแซก แซกโซโล่โคตรเท่เลย จริงแล้วมันคือไวโอลินนะครับ <laughs> อาจจะเป็นเพราะผม อี คิว ไม่ดีหรืออัดมาไม่ดี แต่ว่ามันก็เท่ดี ลองฟัง feel ท่อนเนี้ยในหัวผมอะมันคือการแบบว่ามันเห็นภาพเลยอะว่าผมกำลังนั่งรถแล้วทุกคนแบบกำลังยื่นตัวเองออกไปนอกหน้าต่าง แล้วก็แบบทำเงี้ย ทำเงี้ย ลมแบบโอ้สุดยอด แก๊งผมในแบบสมัยมหาลัยอะเราก็ทำเงี้ยตอนลงอุโมงค์แบบไม่มีใครเห็นแล้วก็ วู้อะไรเงี้ยโอเค ท่อนเงียบเสียงพี่โอ๊คร้องนะครับ ก็เสียงเขามันหล่ออยู่แล้วนะ ฟังดู
ทุกสิ่งยังเหมือน ว่าเธอ อยู่ ในทุกฤดู เหมือนเธอไม่จาก
เนี่ยพอเข้าท่อนไอ้ท่อนเงียบเนี่ยก็จะก็จะเหลือเหลือแค่เอ่อเสียง ambient นะครับแล้วก็เสียง กีตาร์โปร่ง แค่นี้เลย มันได้ feel แบบว่าแบบเอ้ย กูเริ่มเข้าใจความสุขนี้แล้วอ่ะอะไรอย่างเงี้ย เออผมอยากจะบอกอีกเรื่องหนึ่งก็คือจริงๆแล้วความเงียบอ่ะมันก็เป็นเครื่องดนตรีอย่างหนึ่งเหมือนกันนะบางคนเขาเวลาทำเพลงเนี่ย เราก็มัวแต่คิดว่าแบบว่าจะใส่อะไรดีว่าจะใส่อะไรดีว่าเฮ้ยใส่ความเงียบเข้าไปดิการที่มันมีความเงียบในเพลงอยู่สักท่อนหนึ่งอย่างเงี้ยมันก็ช่วยสร้างสีสันต่อไป
ไป
ยังเป็นความสดใส ในโลกใบนี้ เหมือนเธอยังอยู่เหมือนเธอยัง
ตูนเคาน์เตอร์ร้องพี่โอ๊คเข้ามา ยังเป็นความสดใสหล่อๆนะครับแล้วดนตรีก็กลับเข้ามาพร้อมตูนก็เป็นเครื่องดนตรีเดิมๆในเหมือนกับในในช่วงแรกๆของเพลงนะครับ
ยังเป็นความสดใส ในโลกใบนี้
นี่ผมชอบเสียงโครัสของของผมมากเลย มันเพราะดีนะลองฟัง อืมฟังเดี่ยวๆแล้วมันไม่เพราะเนาะ <laughs> แต่ฟังในเพลงมันเพราะใช่ไหม
ยังเป็นความสดใส ในโลกใบนี้
เพราะแหละ
เหมือนเธอยังอยู่เหมือนเธอยังมี
แค่บรรยากาศก็ยังจะดี
กว่าไม่มีเธออยู่เลย
ไม่มีเธออยู่เลย
ดีกว่าไม่มีเธออยู่เลย
อ่าตอนเอาโทนะครับก็จะเป็นเสียงร้องสลับซ้ายขวา ลองฟังแบบแยกเดี่ยวๆดู
กว่าไม่มีเธออยู่เลย
ไม่มีเธออยู่เลย
ดีกว่าไม่มีเธออยู่เลย
ก็จะมีเสียงไอ้นี่เข้ามาด้วยตอนเอาโท มันเป็น ambient เหมือนกันแต่ว่ามันจะไม่แบบ เท่าอันแรก อืม ผมว่าความเท่อีกอย่างหนึ่งของเพลงนี้ก็คือเสียง snare snare มันแบบ ลองฟัง
ว่าเธอยังอยู่
คือบางทีอะ snare มันก็เป็นหน้าเป็นตาของเพลงเหมือนกันนะ จะสังเกตหลายๆครั้งอะเพลงที่มันดีๆเท่ๆเนี่ยมันอยู่ที่ snare เลยนะ เสียง snare ถ้าเสียง snare มันแบบเข้ากับเพลงหรือแบบมันอยู่ในแบบ สภาพแวดล้อมที่มันอกดีมากอะเสียง snare ก็ก็ช่วยทำให้อัปเกรดเพลงได้ขึ้นมานะอย่างเพลงเนี้ยเสียง snare ผมก็ใช้วิธีการเอ่อ sample มันไปที่ผมใส่เข้าไปเนี่ยก็มีทั้งหมดสองตัวเนี่ยเออ เออ แล้วมันได้ feel แบบ เหมือน snare สมัยใหม่นิดนึงนะ ไม่รู้ผมทำถูกไหมด้วย แต่ผมคิดว่ามันเพราะ อืม เวลาทำเพลงก็ ให้คิดแบบนี้นะ ทำอะไรก็ได้ให้เพลงเราเพราะอ่ะ ไม่จำเป็นต้องหลักการหรือแบบว่าคนนู้นต้องบอกว่าต้องทำอย่างนี้อย่างนั้นนะครับ ไม่มีกฎนะครับ ทำได้หมด เสียงกลองก็
เธอเคลื่อนไหวอยู่ในนภา
ก็นี่คือทั้งหมดละ คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือ บางทีการทำเพลงอ่ะมันก็เหมือนกับการ เล่าประสบการณ์ดีๆของตัวเองนะ อย่างเพลงแค่บรรยากาศเนี่ยมันก็มีประสบการณ์ดีๆของผมก็คือช่วงเวลาฟังเพลงตอนขับรถกับเพื่อนๆ มันก็มันก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ช่วยทำให้ มันไม่ตัน เพราะว่าเราจะรู้ว่าดนตรีต่อไปของเพลงเนี่ยเราจะเล่าอะไร อย่างเช่นมีเสียงลมมีเสียงนาฬิกาเพียงแค่บรรยากาศมันก็จะมี เอ่อองค์ประกอบพวกนั้นอยู่ในประสบการณ์ของผม ผมก็พยายามแปลงเอ่อความทรงจำดีๆนั้นนะออกมาเป็นเสียง สมมติคุณไป ร้านเหล้าเอ่อคุณมีประสบการณ์ดีๆกับเพื่อนเพื่อนอ้วก คุณต้องไปนั่งลูบหลัง คุณก็ทำเสียงอ้วกขึ้นมา เสียงแก้วแตกตอนเพื่อนเมาอะไรอย่างเงี้ยประสบการณ์ดีๆของคุณคุณก็พยายามเล่าออกมา แล้วมันจะทำให้เราไม่ตัน เรารู้ว่าเราจะเล่าอะไรต่อไป ผมใช้วิธีนี้เลย ก็เลยกลายเป็นแค่บรรยากาศ จบครับ